กราบสวัสดีนะครับผม เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปของทางฟาร์มในมื้อนี้นะครับมื้อนี้กับวันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ทางฟาร์มเฮากับสิมีงัวแม่ลูกมาเปิดแบงค์พี่แบงค์น้องคือเก่านะครับผม มื้อนี้ได้มาสามโคมนะครับเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะจัด จัดคูให้นะครับมันยังสิเป็นงัวถือนะครับผมจัดคูให้ จัดคูให้มันจะได้ราคาถูกที่สุดแหละนะครับผมสุดคุ้มนะครับ อ่าเข้าเรื่องกันเลยนะครับอันนี้เป็นแม่ลูกเมียนะครับ แม่ลูกเมียแม่สูงร้อยยี่สิบงัวลูกแรกนะครับผม แม่สูงร้อยยี่สิบแม่โบดนะครับแม่โบดอย่างดี นี่ใจลูกสาวนะครับเบิ่งลูกสาวงามๆครับผม นี่นะครับ ลูกสาวเพิ่นอายุประมาณสองเดือนนะครับผมอายุประมาณสองเดือน แล้วก็นี่นะครับเขาคู่กันนะครับเป็นแม่ลูกผู้นะครับผม แม่บ่เกินลูกตัวที่สองที่สามนี่แหละครับผม นมเพิ่นยังสาวๆยังเอ่อยังสดๆอยู่นะครับ กับลูกไส้ครับเบิ่งใจลูก เบิ่งการใจลูกเพิ่นครับใจลูกงามน้ำนมดีนะครับผม นี่นะครับสองโคมนี่นะครับ เอาไปเลยสามหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับผมสามหมื่นสี่พันห้าร้อย ได้แม่ใจลูกงามสองแม่นะครับผม แม่เพิ่นสูงร้อยยี่สิบทั้งสองตัวนะครับสูงร้อยยี่สิบทั้งสองตัว อันนั้นงัวลูกแรกนะครับตัวผู้นี่งัวลูกสองนี่แหละครับผม มันแม่นงัวดื้อนะครับมันแม่นงัวดื้อ จับจูงได้นะครับจับจูงได้ ใจลูกงามครับ นี่ครับ สนใจสนใจก็โทรมาครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับผมเป็นเบอร์ผมเองนะครับโทรมาต่อรองราคาสอบถามได้นะครับไก่ไก่เฮากับส่งนะครับผมเฮาเปิดส่งฟรีเบื้องต้นไปสองร้อยโลนะครับ ผมต่อไปครับผมเป็นแม่ลูกเมียนะครับงัวบ่เกินลูกสองนะครับผม ลูกสาวเพิ่นอายุประมาณสองเดือนกว่าถึงสามเดือนนะครับ นี่สูงสูงนะแม่นี่สูงร้อยสามสิบนะครับผมสูงร้อยสามสิบ สองตัวนี่สีมีนมติงนะครับผมแจ้งพี่แจ้งน้องไว้นะครับ มีนมติงทั้งสองนะครับเป็นติงน้อยๆครับแถบเดียวบ่เห็นนะครับ มันบ่ได้มีปัญหากับการเลี้ยงนะครับผมลูกดูดนมกินนมในปกตินะครับ อืม ตำนี้แนวโมนี่อย่าไปถือมันนะครับผมมันว่าแมนอ่ามันว่าแมนปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงนะครับส่วนตำนี้ที่เกี่ยวกับการเลี้ยงขาทกขาถอนนะครับเอาประกันตำนี้ให้เบิดนะครับผมประกันตำนี้ให้ ขาทกขาถอนสวงสุดนะครับหางดอกครับเข้าประกันให้นะครับผม ตำนี้สากลนะครับ อ่า ครบนี่สองหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับผมสองหมื่นสี่พันห้าร้อย มาโคมใดก็โทรมาต่อรองได้นะครับ โทรมาสอบถามได้ ขันบ่ไกลกัน บ่เหนือบาก็แรกอันนี้หลีผมกับบ่เก็บเพิ่มนะครับ ผมเฮาก็ยังส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้คือเก่านะครับ มองดีก็บอกมองบ่ดีก็บอกนะครับ ผม ทางฟาร์มเฮาจริงใจนะครับ ใจซื่อใจให้กับลูกค้านะครับ ผม มักโคมใดโทรมานะครับ เบิ่งดีๆนะครับ เบิ่งให้มักนำกันทั้งผู้ที่ซื้อผู้ที่เลี้ยงนะครับ ผม มันจังบ่มีปัญหานะครับงัวขึ้นรถไปแล้ว เพราะว่าทางฟาร์มเฮาบ่ได้เก็บมัดจำกับพี่กับน้องเลยนะครับ ผม อ่าบ่ได้เก็บมัดจำจักบาทนะครับส่งฟรีเห็นงัวลงคอกเราจังได้จ่ายเงินกันเทียเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องเชื่อใจได้เลยครับ ว่าได้งัวแท้แน่นอนนะครับบ่ได้เสียมัดจำถิ่มแท้ๆนะครับ ผม ย้ำอีกครั้งนะครับ ยกคูนะครับซี่โตนี่นะครับ แม่ลูกผูคมหนึ่ง แดงๆนะครับกับแม่ลูกเมียนะครับ เอาไปสามหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับ ผม แล้วก็แม่ลูกเมียนะครับโคมใหญ่ๆนี่ ร้อยสามสิบเนี่ยนะครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับ หรือสี่ยกไปเมดนะครับ ยกไปเมดเอาไปเลยห้าหมื่นหกพันนะครับ ขันยกเมดเลยห้าหมื่นหกพันนะครับได้งัวหกตัวนะครับ ผม ตัวเมียหาตัวผู้หนึ่งนะครับ เอาไปเปิดคอกเปิดฝูงได้เลยนะครับ ผม อ่า สนจิตสนใจกับโทรมาครับผมศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับพิกัดคอกตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแคนอำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม อ่า สำหรับมื้อนี้ก็มาเปิดแบงค์พี่แบงค์น้องไว้ซ้ำนี่นะครับผมสนจิตสนใจก็โทรมาเว้ากันครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ